ท่านใดจะเป็น เจ้าของธงกฐินประจำปีนี้นะครับก็ เรียนเชิญได้นำปัจจัยมามอบให้กับคณะกรรมการด้วยคณะกรรมการเราได้มีราคาในการจำหน่ายส่วนธงนะครับก็จะมอบให้กับเจ้าภาพเจ้าภาพด้วยส่วนหนึ่ง นะครับมอบให้กับเจ้าภาพด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพธงก็สามารถร่วมบุญอนุโมทนาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมถึงธงแดงนะครับสีแดงนี่ตามกำลังศรัทธา สามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับมีคณะกรรมการคอยดูแลท่านอยู่นะครับมีคณะกรรมการดูแลท่านอยู่ส่วนก็ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับเจ้าภาพให้กับเจ้าภาพกฐินในปีนี้ ดังที่เราได้ทราบกันแล้วนะครับอนุโมทนาขอบคุณท่านเจ้าภาพกฐินประจำปีของวัดเกรียงไกรเหนือ นะครับซึ่งได้เป็นเจ้าภาพสำคัญในการทอดกฐินสามัคคีก็คือคุณกิติเชษฐ์ปัญญาคุณจันทรีสุสาครคุณสุรพลเพชร อัศนโยธินคุณสวรัตน์แท้เตียวนะครับและก็คุณประการโชติคำวงศ์รวมถึงสภาสาธุชนทุกท่านห้างหุ้นส่วนจำกัดคำอำนวยคุณคำนันพจคี นะครับคุณแม่รักษากล่องแก้วแล้วก็เศรษฐีท่านธนบดีทุกท่านจากบ้านปลายฟ้า นะครับก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันอนุโมทนากับท่านธนบดีทุกทุกท่านเลยนะครับก็ธงเรามีราคาอยู่นะสามารถบูชาได้ก่อนที่จะเดินจากไปก่อนจะไปจากกัน นะครับรับความเป็นสิริมงคลจากวัดเกรียงไกรเหนือ โดยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณนิวาสธรรมโกศลนะครับหลวงปู่กลิ้งสันติภูโต อดีตเจ้าวาดวัดเกรียงไกรเหนือและพระธิการณรงค์ชัยกิติปโรเจ้าวาดวัดเกรียงไกรเหนือพร้อมทั้งคณะกรรมการ นะครับอนุโมทนาขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้มีส่วนสำคัญทำให้วัดเกรียงไกรเหนือนั้นได้รับการพัฒนาเป็นวัดประจำตำบลเป็นวัดประจำหมู่บ้านเป็นวัดประจำอำเภอ นะครับอนุโมทนาก็จะสามารถเป็นเจ้าภาพได้เลยนะครับธงนะธง นะครับธงใหญ่ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะธงเล็กก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนธงสีแดงนี่ตามกำลังศรัทธานะครับตามกำลังศรัทธานะครับให้นะมั่งนะมีนะเป็นเศรษฐีนะร่ำรวยเงินทองด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับอนุโมทนากับทุกทุกท่านเลยนะครับโดยเฉพาะ ท่านเจ้าภาพในปีนี้ที่ได้มีส่วนสำคัญในการทำให้วัดเกรียงไกรเหนือประสบความสำเร็จในการทอดกฐินสามัคคีเดี๋ยวยอดเราจะประกาศวันพระเนาะยอดจะประกาศวันพระเป็น วันพระที่จะมาถึงนี้นะครับก็จะประกาศยอดกฐินนะครับให้กับทุกๆท่านได้รับทราบว่ากฐินสามัคคีของวัดเกรียงไกรเหนือในปีนี้ได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ได้นำไปบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างหลวงปู่พระคุณวิวาทธรรมโกศลหลวงปู่กลิ้งสันติภูโต นะครับซึ่งเป็นพระเถราจารย์นะครับผู้เรืองวิทยาคมและเป็นผู้ที่มีคุณูปการเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณต่อวัดเกรียงไกรเหนือของเราท่านทั้งหลายก็อนุโมทนาขอบคุณทุกทุกท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะเจ้าภาพโรงทาน นะครับที่มีส่วนสำคัญทำให้ทุกท่านได้อิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญไปกับวัดเกรียงไกรเหนืออนุโมทนาขอบคุณนะครับจะยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ
ต้นมันใหญ่จังเลยกล้วยอ่ะโหยายลำบาก
ครับนี่ครับคนดังก็ได้รับมอบธงนะครับนี่ครับ ไตรเทพไตรเทพ Channel นะครับนะครับ เจ้าภาพใหญ่ก็จะได้ธงผืนใหญ่นะครับนะครับ เครื่องรางของขลังเต็มกระเป๋าเลยครับนี่ครับนี่เราวันนี้เราติดตามผู้คนดังนะครับไตรเทพ Channel นะครับนี่กำลังนำเครื่องคลังของขลังเข้าใส่กระเป๋าแล้วนะครับ นี่วันนี้เราตามคนดังครับนี่ไตรเทพ Channel ไหนแล้วครับต้นกระถินไปแล้วครับเนี่ยต้นกล้วยเป็นต้นๆเลยครับ
มือยาง ลืมไปว่ามือยาง
อ่ากำลังมองกำลังมองกระถินครับ มันก็ไม่ขังให้แกเองก็ให้คนอื่นแกให้ อ่านี่ครับ กำลังแกะธงนะครับเพื่อที่จะ รับของไปที่ระลึกนะครับนี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ